คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
ก็ต้องขอสวัสดีชาว 45 นาทีทุกท่านเลยนะครับ นี่คือการวิเคราะห์สกอร์ฟุตบอลสูงครึ่งแรก 45 นาที by Steve นะครับ โอเคครับ ก่อนจะพาไปตรงผมวันนี้นะ เราไปสรุปผลตัวที่ให้ไปเมื่อคืนกันก่อนนะครับ ก็ตัวที่ให้ไปเมื่อคืนนะยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ เป็นการเปิดบ้านของ FK ลิกาดฟุตโบลาสโคลารับการมาเยือนของฟิออเรนติน่า ก็คู่นี้เนี่ยยิงไป 3 ลูกเลยนะครึ่งแรกนะครับ ก็ยิงนาทีที่ 7 44 แล้วก็ 45 นะครับ ก็ยิง 3 ลูกครึ่งแรกแบบนี้ก็กินสิครับ ก็ครึ่งหลังไม่ยิงเพิ่มนะ ก็จบไปที่สกอร์ 0-3 นะครับ ยิง 3 ลูกนะ สำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับ ก็แอดมาได้เลยนะ ที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มของเราเนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์ฟุตบอลนะ มีการแจกเทคนิคต่างๆให้นะครับ แล้วก็มีการเชียร์บอลกันเกือบตลอดทั้งวันเลยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็แอดมาได้เลยนะ ต่อไปเราไปสรุปผลงานรวมในกลุ่มเมื่อคืนกันหน่อยครับ ก็ผลงานรวมในกลุ่มเมื่อคืนก็ประมาณนี้เลยนะ ถือว่าอยู่ในแดนบวกกันสวยงามนะครับ โอเคครับ พาไปตัวของผมวันนี้นะ วันนี้เราพาไปกันที่ ลีกเวลส์นะครับ เวลา 02:45 นาที เป็นการเปิดบ้านของบาร่าทาวรับการมาเยือนของแอปเบอรี่ทวิสทาวนะครับ คู่นี้เนี่ยราคาเปิดมาอยู่ที่ต่อ 1.5 นะ ราคาพูถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 1.36 ถ้าเสมอจ่าย 5.00 ถ้าเยือนชนะจ่าย 7.00 ราคาสูงเนี่ยเปิดมาที่ 3 ลูกนะครับ ก็ราคาพู 1.36 ของบอลที่ต่อ 1.5 เนี่ย ยังไม่ใช่ราคาที่บ่งบอกได้ว่าทีมต่อเนี่ยจะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะครับ ทีนี้เราพาไปดูกันที่ ราคาปัจจุบันครับ ราคาณตอนนี้เนี่ยยังคงอยู่ที่ต่อ 1.5 นะ ราคาพูถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 1.30 ถ้าเสมอจ่าย 5.25 ถ้าเยือนชนะจ่าย 8.00 แล้วก็ราคาสูงเนี่ยยังคงอยู่ที่ 3 ลูกนะ ก็ราคาพู 1.30 ของบอลที่ต่อ 1.5 เนี่ยเป็นราคาที่บ่งบอกได้ว่าทีมต่อเนี่ยจะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะครับ ไปดูกันที่สถิติหน่อยครับ สถิติการเจอกันของคู่นี้ 10 นัดหลังสุดต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ย เป็นการยิงครึ่งแรกไป 9 นัดนะครับ ส่วนอีก 1 นัดที่ไม่ยิงครึ่งแรกเนี่ยก็ไปยิงครึ่งหลังเกิน 2 ประตูนะ ทีนี้พาไปดูกันที่สถิติทีมเจ้าบ้านครับ ทีมเจ้าบ้าน 10 นัดหลังสุดต้องบอกว่าสวยงามเช่นกันนะครับ เป็นการยิงครึ่งแรกเนี่ยไป 9 จาก 10 นัดหลัง ขออภัยครับ เป็นการยิงครึ่งแรกไป 8 จาก 10 นัดหลังสุดนะ ส่วนอีก 2 นัดที่ไม่ยิงครึ่งแรก ก็ไปยิงครึ่งหลัง 2 ประตูนะครับ เป็นทีมที่ยิงได้ เกือบทุกนัดเลยนะ แล้วก็ยิงเยอะด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูกันที่สถิติทีมเยือนครับ ทีมเยือนเนี่ยเคยจบ 0-0 เนี่ยไป 1 นัดนะ ส่วนอีก 9 นัดที่เหลือเนี่ยถ้าไม่เป็นการยิงครึ่งแรกก็จะไปยิงครึ่งหลังเกิน 2 ประตูนะครับ ทีนี้ไปดูกันที่ตารางคะแนนครับ บาร่าทาวน์เนี่ยตอนนี้อยู่อันดับ 3 นะ มีอยู่ 21 แต้ม เตะไป 12 นัด ยิง 24 เสีย 13 ประตู ส่วนแอปเปิลลี่ทวิตทาวน์เนี่ยอยู่อันดับ 8 นะครับ มีอยู่ 15 แต้ม เตะไป 12 นัด ยิง 15 เสีย 24 ก็บาร่าทาวน์เนี่ยเป็นทีมที่ยิงเยอะเป็นอันดับ 2 ของลีกเลยนะครับ ส่วนแอปเปิลลี่ทวิตทาวน์เนี่ยเป็นทีมที่ เสียประตูค่อนข้างเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นจากราคาและสถิติเนี่ยก็บ่งบอกชัดเจนครับว่าวันนี้บาร่าทาวน์ทีมเจ้าบ้านเนี่ยจะมาเปิดเกมรุกเข้าใส่ทีมเยือนและมีประตูอย่างแน่นอนครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มย้ำอีกครั้งนะครับ แอดมาได้เลยนะที่ @45over เท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ